ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
ต้นคิดจะไปไหนเหรอครับ
จะไปเที่ยวสวนศรีราชากันครับอาจารย์ จะไปด้วยกันไหมครับ
ไปด้วยสิน่าสนุกออกว่าแต่ต้นคิดตรวจสอบอายุยางแล้วยางว่าหมดอายุหรือเปล่าเห็นมีคนนั่งกันเต็มรถเลย
แล้วเขาดูกันยังไงอะครับ ผมดูไม่เป็นนะครับ
อ๋ออย่างนี้ครับต้นคิดสังเกตที่ตัวเลขตรงนี้นะครับจะมีเลขโดดอยู่4ตัวนะครับเลขโดด2ตัวแรกซึ่งเป็น24ก็คือจะบอกว่ายางนี้ผลิตในสัปดาห์ที่24ส่วนเลขโดด2ตัวหลังคือ11แสดงว่ายางเส้นนี้ผลิตเมื่อปีค.ศ. 2011 นั่นเอง
ดูไม่ยากจริงๆด้วย เอ๊ะ ว่าแต่สัปดาห์ที่ 24 น่าจะเป็นประมาณเดือนที่เท่าไหร่นะ ส่งคำตอบกันเข้ามานะครับ ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี